สบายดีทุกคน ตอนนี้จอยก็อยู่ในสวนเด้อ มื้อนี้สิมาปล่อยปลาอยู่ในหนอง อันตอนนี้อยู่ในหนองอยู่ในห้วยบ่อนที่จอยมาเอาปลาปีที่แล้วเด้นี่ ปีที่แล้วมันน้ำแห้งไหม มาเอาปลาโคตรได้หลายเลย ปีนี้น้ำมันหลาย แล้วก็มีหลายหลายคนเลยแหละถามจอยว่า อันจอยเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปไปหาอันเอาปลาอยู่ในหนองนี่ให้เบิ่งแน่ ก็คือปีนี้มันบ่ค่อยมีตัวปลาเลยทุกคน เนื่องจากว่าปีที่แล้วมันน้ำมันแห้ง ปีที่แล้วน้ำมันแห้งแล้วปลาเขาก็เอาไปปล่อยอยู่หนองอยู่ในนาหมด เพราะว่าตอนนี้เฮ็ดหนองอยู่ในนาแล้วก็เอาปลาบ่อนนี้ไปปล่อยอยู่หนองในนา แล้วบ่อนนี้เขาก็บ่ปล่อยเลย แล้วก็เลยช่วงนี้มีน้ำแต่บ่มีตัวปลา ตอนนี้จอยก็เลยเอาตัวปลามาปล่อย เอาปลาไปปล่อยอยู่หนอง จะเอาอยู่ในหนองอยู่นามานี่ จะเอาอยู่ในหนองอยู่นามามื้อเช้า ยังบ่ฮอดร้อยโต โตซ้ำ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งเอามาใหม่ มื้ออื่นจั่งเอามาใหม่ เพราะว่าอยู่น่ะ หนองอยู่ในนานี่คือมันแผ่โคตรหลายนะทุกคน มีลูกหลายคักเลย เอาปีกายนี่ เอาอยู่นี่แหละประมาณร้อยโต มันโตใหญ่หมดนะ มันมีไข่นะ แล้วจอยเอาไปปล่อยอยู่ในอันหนองในนาแล้วมันก็เกิดลูกอยู่พุ้น โอ้ เบิ่งมันกระโดดออกหมด มันมันมีลูกอยู่พุ้น เอ๊ะ มันสิออกเฮ็ดหยัง ยังไปฮอดบ่อน ยังไปฮอดหนองบ่ฟ้าวแต่สิออก มันยังแบบว่าคือว่าแบบอืมมันปีกายน้ำมันแห้ง เราก็เลยเอาอันไปปล่อยอยู่พุ้นหมด มันมีแต่ตัวใหญ่แม่นตัวใดก็มีไข่มา ปีนี้มามันเกิดลูกมาเบิ่งลูกมันโคตรหลายจนเต็มหนองเลย แต่ว่าเราบ่ได้เอามาปล่อยอยู่นี่นี่ มื้อนี้จะเอามาปล่อยเบิ่ง นี่หนองก็สิเป็นแบบนี้ อยู่นี่ก็ยังมีอยู่ปลาแต่ว่ามีบ่หลาย ลงเอาแต่ละเทื่อนี่มันบางเทื่อก็ได้บางเทื่อบ่ได้เพราะว่ามันมีน้อยแล้วมีแต่ตัวหอยโคตรหลายเลยแหละในหนองนี่นะ ปลาบ่ค่อยมีเด้อ อันนี้ก็เลยเอาแต่ปลานิลอยู่หนองอยู่นามาปล่อย มีหลายคนถามว่าปลาเป็นปลาธรรมชาติบ่ก็บ่แม่นดอกปลาเอามาปล่อยแบบนี้นะนี่ ลงไปลงไปลงไป วัดเหยื่อมาเฮาสิมาเอากินลงไปเลยลงไปเลย <laughs> บ่มีปล่อยมีแต่หวังสิกิน <laughs> เอา เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งเอามาปล่อยอีกทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นจอยก็สิเอามาเอามามื้อละเล็กมื้อละน้อยพอเอามาหลายมันก็เอามาบ่ได้อีก มันมันยกมาเออหิ้วมาบ่รอดคันเราเอามาหลายมันหนักแน่เอาเปเครื่องบ่ยุบ่ยะหลายหลายอย่าง อืม เดี๋ยวมื้ออื่นเอามาปล่อยมื้อถามถ้าเบิ่งฮอดยามเดือนห้าคันน้ำมันแห้งมันก็เออเราก็เอาไปปล่อยอยู่นาคือเก่า แต่ว่าส่วนหลายเบิ่งตามเบิ่งปีนี้น่าจะบ่แห้งเพราะว่าอ่าสองสามมื้อก่อนน้ำนี่แห้งลงจนโคตรหลายแล้วพอมามื้อสองสามมื้อผ่านมานี่เออฝนตกมาอีกมันก็เลย ยืนขึ้นอาทิตย์ที่แล้วเด้อน้ำลดลงโคตรหลายมาอาทิตย์นี้มันฝนตกตัวหอยโคตรหลายเนาะมา มีแต่ตัวหอย อืม <laughs> ตะหอยก็ใกล้สิหมดแล้ว เพราะว่าแม่ข้อยเก็บไปขาย <laughs> แม่ข้อยสิเอามาเก็บตะหอยไปขาย มันก็มีคนซื้ออยู่ แต่ว่าเลี้ยง คันว่าเฮาเลี้ยงนี่ทุกคน มันคือถามว่ามันมีคนซื้อบ่ ก็มีคนซื้ออยู่แนวแถวหมู่บ้าน ถึงบ่มีตลาด เฮาก็ไปเลาะขายตามหมู่บ้าน เอาไปมันเท่าใดก็บ่พอ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งขอนไม้นั่น บ่ฮู้ว่ามันยังมีบ่ เออ มันฝนตกมาสอง มื้อวานมื้อก่อนแล้วมันน้ำยืง เบิ่งมันก็ ตะหอยคือบ่เห็นมีหลายปานใดว่ามัน พอมันน้ำมันยืงแล้ว ตะหอยก็มีบ่อนอยู่หลาย เบิ่งไม้นี่ยังมีตะหอยบ่จัก ปีนขึ้น อื้อหือ เอ้า ยังหลายคือเก่า โอ้ย เอ้ย โอ้โห ทุกคน ตะหอยนะ มีแต่ปิ้งเด้ออยู่หนองนี่นะ นุ้ย เห็นไหมตะหอยนะ เอ้า ทุกคน โอ้ ตะหอย <laughs> เกิน ผู้ใดเคยเห็นตะหอยแบบนี้บ่ คือหลายคักเลย เฮามาอัน ปีนี้คือว่าปีที่แล้วเฮาบ่ได้เอามาปล่อยเลยทุกคน ตะหอยอยู่นี่มันมันมีตั้งแต่รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาปล่อยมาแต่โดนแล้ว มันเฮาเอากินทุกปีแบบนี้ แต่ว่ามันก็เกิดใหม่ตลอดแบบนี้นะ ปีนี้แต่ละปีมันมีแตะปลาหลาย ก็เลยว่าตะหอยบ่มีหลาย ตะปลากินหมด มาปีนี้มาตะปลามันบ่ค่อยมีตะหอย ก็เลยเกิดโคตรหลายเลย มีแต่ตะหอยเต็มไปหมดเลยอยู่ในหนอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เว้าแล้วกะไป บาย